สงขลาและสตูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์ ท่านนันทพงศ์จิระเลิศพงศ์เป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงาน สินค้าเด่นอัตลักษณ์เมืองใต้ กิจกรรมดังกล่าวเป็นการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้ารวมเจรจาธุรกิจตามโครงการส่งเสริมตลาดสินค้าอัตลักษณ์ และเพิ่มขีดความสามารถทางการค้าเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากของภาคใต้ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับจัดสรรงบประมาณประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงพาณิชย์ ให้ดำเนินกิจกรรมการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้ารวมเจรจาธุรกิจ เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจการค้าภาคใต้ ซึ่งเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับสินค้าเกษตร สินค้าเกษตรแปรรูป และสินค้าที่มีศักยภาพของภาคใต้ เป็นการเชื่อมโยงตลาดและเจรจาการค้า ซึ่งทั้งรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ ตลอดจนเป็นการสร้างโอกาสให้กับผลิตภัณฑ์ของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ ได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักแก่ผู้บริโภค นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ อันเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการ อีกทั้งเป็นการช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของสังคม ที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราช จึงกำหนดจัดกิจกรรมแสดงและจำหน่ายสินค้าภายใต้ชื่องาน สินค้าเด่นอัตลักษณ์เมืองใต้ เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาด ขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้าในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ ให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน การจัดงานในครั้งนี้มีการจำหน่ายสินค้าจากผู้ประกอบการ โอท็อป เอส เอ็ม อี บิทคลับ กลุ่มเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชน ซึ่งเป็นสินค้าดีสินค้าเด่นใน